โอ้และลิฟแรงมาก
เดี๋ยวค่อยแล้วค่อยสลับกลับ
ลิฟหลอกมาก <laughs> รู้เลยใส่ฟิลเตอร์ ก็คือเหมือนฟันเลอะลิฟตลอดเวลาเปลี่ยนอันก่อนดีกว่า
ลอยนะ แล้วที่ติดอยู่กันก็บอกอยู่ว่าจะกินยุเกะพี่เก
อะไรอันนี้เหรอเอ้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนให้พี่ล่ะโทรศัพท์พี่อองเหรอ
กินยูเก้ทำไม
อันนี้ดีกว่านี้พอได้เรื่องอยู่
อันนี้คือเปิดไปอ่ะ
มาไลฟ์บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิด ขายบัตรแล้วเนาะใช่ไหมเราทำงานหน้าที่การงานให้สมกับที่อยู่ที่นี่หน่อย <laughs> 10 โมงนะครับ ขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะก็ มาดู Final EP ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์แค่แป๊บเดียวแล้วกันนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยูเกะ อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
So delicious รับก็ญี่ปุ่น
It's so good so good นะ วันนี้เราจะมาแบบ กรินโท วันนี้ผมมีน้องชายคนใหม่มาด้วยนะครับ
เออ
ไม่เคยเจอหน้าเลยแต่ว่าเจอหน้าปุ๊บก็รู้สึกว่ามันอยากไปนอนตลอดเวลา
<laughs> ง่วงอยู่ง่วงอยู่
นะครับอ๋อง่วงอยู่ง่วงอยู่ นี่ฟุกจำได้ไหมว่าวันก่อนเรากินน้องเขาเข้าไปแต่พี่เชื่อมั่นว่าน้องที่ร้านนี้จะทำให้เราประทับใจได้มากกว่าร้านนั้น
โอเคแล้วเดี๋ยวคนทำหาพิกัดเยอะเลยนะว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยถ้ามัน
แต่วันนี้
อันนี้
อร่อยอ่ะ
ผมจะกินเป็นเพื่อนพี่เกดด้วย
แต่เวลาเขากินนัตโตะเขาต้องผสมป่ะเขาต้องคนหมดป่ะ
คน เขาบอกว่า
คนรวมทุกอย่างอยู่ในหนึ่งเดียวเนาะ
ไม่มีคนบอกว่าพี่ลองกินกับข้าวกับไข่กับอย่างอื่นดูไหมอะไรเงี้ย เผื่อจะอร่อย
ถ้าลองกินกับไข่แล้ววันนี้เรามีไข่แล้วนะคะถ้ามันยังไม่ดีก็น่าจะเป็นที่ตัวน้องเขาเองนะคะ
หรืออาจจะเป็นที่เราไม่ชอบเฉย
อันที่เราไม่ชอบเพราะบางทีที่พี่เห็น
อุ้ยเลือกคำได้ดีมากเลยอะใครสอนมาเนี่ย
จริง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 
ไม่ใช่มึงแน่ๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ ว้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ๆขอบคุณค่ะ
ว่านัตโตะในวันนี้กับนัตโตะในวันนั้น จริงผมเป็นคนที่ชอบกินแบบรับประทานอาหารญี่ปุ่นมากๆนะได้เลยค่ะ
พี่เก๋แค่หน้าตา
ฮะ
แค่หน้าตามันก็
แค่หน้าตามันก็มา ฟุกอยากลองไหม
ก็
พี่ลองก่อนเลยดีกว่า
ผมขอลองกับพี่ผมขอลองกับพี่
ได้
มือนี้อร่อยมาก
แกมันจะได้ปะวะมัน
นี่พริกบอกค่ะองุ่นค่ะพี่ไทย
เราต้องชน
อันนี้พริกค่ะพี่ไทย
<laughs> <laughs> โอเคนะเราจะเริ่มมาเข้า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 มา
มีแฮงไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวดูนะครับว่า เราจะรอดหรือร่วงนะคะ หนึ่งสอง
ไอเปากินน้อยเกินไอเปากินอีกเร็ว เขียวพี่เกดเขียวอย่าอมข้าวสอนกี่รอบแล้ว เช็ดปากด้วยเร็วๆภาพลักษณ์เร็วๆเปาพี่เกดป้อนเปาดีกว่าพี่เกดป้อนเปา
ไม่มีแรงเช็ดปากแล้วตอนนี้ แก
วาย
คำแรกมันอาจจะยังไม่รู้รสเท่าไหร่
โอ้โห
พี่เกดป้อนเปาเพราะว่าเปามันกินน้อยเกิน
เอาแต่ตะเกียบพี่อะพี่เกรงใจล่ะ
โอ้ยผมไม่เป็นไรพี่
ผมไม่เป็นไรผม ไม่ได้เกรงใจพี่เท่าไหร่
อืม
ไอ้เหี้ยเอาที่มันยืดๆออกดิ ส่งให้หน่อยนะ พี่เกดก็หยุดไหมอ่ะถ้ามันไม่อ่ะ ไหนชิมได้ปะ
ลองไปลอง
กับอะไรอะไร
เราว่าเราเป็นคนกินง่ายแล้วนะ
ปุ๋ยกลิ่นแย่มาก กลิ่นตลบอกฉากเวอร์
แต่ผมว่ามัน
It's so delicious you guys It's so delicious
better กว่า
กับนิ้วใช่ไหม
ใช่
เออมันดีกว่ามันดีกว่าเดี๋ยวก็
เอาไปนะ
อะไรนะพี่
กินอันนี้ไป
ได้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 
กินแล้ว
แล้วพี่เกะยูเกะล้างปาก
ก็ถ้าใครชอบกินนัตโตะก็เชิญกินไปต่อนะคะแต่นี่น่าจะเป็น
ไว้บ้า
last time ละ
หยุดเลย
อ๋อจริงๆแล้ว purpose อะ ในการไลฟ์ของพี่เก๋วันนี้ก็คือ เมื่อกี้เราเดินออกมาจาก เดินกลับบ้าน เราได้สิ่งสิ่งหนึ่งมาแต่ว่าเราจะไม่พูดชื่อแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของเขาเพราะว่า เขา ไม่ได้สปอนเซอร์ไลฟ์นี้นะคะแต่ว่าอยากอุ๊ยเอ้ามันไม่ต้องลุ้นจุ่มหรอมันเปิดออกมามันรู้ได้เลยหรอ
ไม่มันมี accessory เฉย
พี่แก
แล้วคืออะไรอ่ะ
accessory ว่าเป็นตัวนี้
หยิบเกลือให้หน่อย
เป็นชีส
ไม่จริงๆพี่เกดต้องดูหลังกล่องก่อนว่าพี่เกดอยากได้ตัวไหน
ไม่เอาไม่ดู
ไม่ดูหลังดูตรงนี้
ดูมันก็รู้สิว่าเป็นตัวไหนอ่ะเพราะมันมี accessory บอกมาแล้วนี่
ไม่ก็ตอนแรกไงพี่เกดต้องดูก่อนว่าอยากได้ตัวไหนแล้วก็เดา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 เสร็จปุ๊บพี่ก็อย่าเพิ่งดูแล้วพี่ก็แบบอย่าเพิ่งมองอย่าห้าม
แต่ตอนเนี้ยพี่
แต่ว่าถ้าพี่ไม่มองพี่ไม่มองพี่ไม่มอง
มองห้ามมอง
พี่เขาเมื่อกี้คนที่เขาให้เขาบอกว่า อยากขอให้ได้หมานะคะแต่ว่ามีหมาใช่ไหม
มี
อ่ะแต่ว่าที่มันมาอันนี้มันเป็นชีสไงมันก็ต้องเป็นหนูสิ
บีบยัง
อย่าอันนี้มาแล้วนี่ไงนี่เป็นอะไรอ่ะ
จุ่มนี่ยัง เอาปะ
นี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็น
อะไร
สัตว์ชนิดหนึ่งพี่เกด
นี่ตัวนี้
ตัวไหน อ๋อจะได้หมาเขาอยากให้ได้หมาได้แมว
แมว
แต่ก็น่ารักนะน่ารักอยู่นะ
แล้วเธอต้องกินกับนี้ด้วย
เอาไปตั้งที่บ้าน เอาไปตั้งกับพลพรรคเพื่อนของเขานะครับ
กินสองยัง
โอเคนะครับพรุ่งนี้นอกจากจะขายบัตร Final EP แล้วนะคะ เราก็จะ
ดิสอดินสอยัง
มี วันดี Good Day EP 10 นะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปแล้วดีกว่า วันนี้แวะมาแวะเวียนมาไม่ได้เรื่องได้ราวเลยนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง แต่ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอให้เป็นวันที่ดีครับ
ครับ
ตื่นมากดแบบนี้นะเตง
ได้เลย ดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็
เบิร์บเบิร์บ
have a good night นะครับทุกคน บ๊ายบาย
ทำไม
บ๊ายบาย Have a great night นะคะทุกคน เรามีสคริปต์มางงเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็น อ๋อ great night อ่ะ great ไง Have a great night นะคะ
เออ
ใช่เออ เราชื่อ great จริงๆด้วย <laughs> เออเราก็ลืมเราก็งงเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้ see you tomorrow นะคะทุกคน
ทำไม